คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าตอนนี้ดาบ Limited Edition Easter Egg เล่มนี้นะครับ ที่ตอนแรกเนี่ยนำออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้นำกลับมาแล้วสำหรับคุณผู้ชมคนไหนต้องการเติม Robux ราคาโคตรแจ่มมาทางนี้เลย Smoke Bug ร้านบริการรับเติม Robux สูงสุดถึง rate สิบ บริการ gift item ทุก map และฟาร์มเวลราคาถูก แถมยังมีจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตันและกล่องสุ่มไก่ตันอีกด้วย อุดหนุนลิงก์ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เอาเลยครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map A One Piece Game ในคลิปนี้ผมจะมาสอนคุณผู้ชมนะครับ หาดาบ Easter Egg ที่ตอนแรกนำออกไปแล้วนะครับ และตอนนี้สามารถกลับมาหาได้อีกแล้วนะครับ ใน Raid Dungeon Maze นั่นเอง ว้าว หลายคนน่าจะรอคอยรอยคอนะฮะ กับดาบเล่มนี้มานานนะครับ เพราะว่าตอนแรกมันหาไม่ได้เนาะโอเค เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาลง Raid Dungeon Maze ละกันนะครับ จะได้ดูว่าตอนนี้เนี่ย Raid Dungeon Maze เปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจว่า rate drop มันจะกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ มันเขียนว่า rare นะฮะ rare มากๆ ก็แสดงว่าหายากมากๆ เช่นกันนะครับ และเผื่อใครหาเกาะลง Raid Dungeon Maze ไม่เจอนะครับ เปิดเข็มทิศมาแล้วกันนะครับ พิมพ์ไปว่า Island Tracker นะครับ แล้วก็ติ๊กไปที่ Loguetown นะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ Raid Dungeon Maze นะ เป็น Raid Dungeon ที่ลงได้แค่ สอง คนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลง Raid Dungeon นี้ให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ใน Raid Dungeon Maze แล้วนะครับ ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ stat แนะนำในการลง Raid Dungeon นี้นะครับ ทุก stat แนะนำว่า สองพัน นะครับ stat ที่แบบ recommend นะครับ ก็คือฮาคิ สองพัน นะครับ Devil Fruit สองพัน นะครับ แล้วก็ซอส สองพัน นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะ มันจะลงง่ายที่สุดแล้วนะครับ แต่ถ้า stat ไม่ถึงนะครับ ก็คอย skill ระยะไกลเนาะ นี่แบบเล็ง skill ไกลๆไว้นะครับ ก็น่าจะไม่มีปัญหาในการลงเนาะ ก็ตามนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบลงเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ ไปรีบลงเลยดีกว่าครับผมฮึบ มันลงไม่ยากมากนะครับ ถ้ามีผลปีศาจที่มันดีๆนะ ปั่นไปหน่อยครับ Easter Egg ปุ๊บ นี่ไง ชิวๆเลยครับผม ปั่นทีตายหมู่นะฮะ ปุ๊บ โอเค ไม่ยากไม่ยาก ปั่นไปเลยครับ Easter Egg สวย Easy เรียบร้อย เป็น Raid Dungeon ที่ลงเร็วมากนะครับ ยิ่ง stat เยอะยิ่งเร็วนะ เออ เพราะว่ามันเป็นแบบมอนเป็นด่านแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมมันง่ายมาก โอเค มาใกล้จะจบแล้วนะฮะ โอ้โห แป๊บเดียวจริงๆ Easter Egg หมุนต่อ ฮึบ ไม่รอแล้วนะ โอ้โห damage ก็ สี่หมื่นรัวๆเลยนะ หลักแสนเนี่ยดาบเนี่ยเอาจริง แรงนะครับ แรงเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนั่นแหละ สุดท้ายเจอหนวดขาวเลยครับ หนวดขาวแล้ว อันนี้เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะฮะ ของ raid นี้เนาะ ก็อย่างที่บอกครับ ลงไม่ยากนะครับ ยิ่ง stat เยอะยิ่งลงง่าย แต่ถ้า stat น้อยบอกเลยว่าลงยากแน่นอนครับผม เรียบร้อยครับ จบ raid dungeon แล้วนะฮะ ไม่ drop อะไรเลยนะฮะ อันนี้ดวงผมไม่มีเองนะ ก็โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้ชอบกันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบเนี่ยฝากกันกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆแล้วก็ฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้ไปละจู้ bye bye ไปแล้วครับ เจอกัน